คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย
สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับนี่ก็เป็นคลิป แตกสูตรย่อยนะครับ จากงวดที่ผ่านมา1พฤศจิกายนนะครับ เราจัดไปแล้ว100บน10บนทีนี้จะมาถึง สูตรน้องเล็กหน่วยบนนะครับเป็นสูตรที่3ที่เข้ามา วันนี้จะคำนวณต่อเนื่อง เท้าความนิดนึงนะครับอาจจะเป็นถ้าท่านได้ดู100บน10บนแล้วนะวันนี้ก็จะพูดถึงหน่วยบน งวดที่ผ่านมาเราเข้ามาทั้ง3หลักเลยปักหลักเรา100บนเลข4 10บนเลข0หน่วยบนในเลข4สังเกตดูนะตัวเลขสวยๆนะ เลข4นี่ <laughs> ตรงกันทุกหลักเลยดีไม่เอาไม่ออก444นะมันออก404ถูกไหมเกือบถ้าทำเลขตองเข้าได้เนี่ยอาจารย์ว่าสุดยอดในประเทศไทยเลยแหละนะแต่ทำเลขหามเข้าก็สุดยอดในประเทศไทยเหมือนกันนะเนี่ย เพราะนี่มันรางวัลที่1นะเนี่ย นี่อาจารย์ทำเลขวินเนี่ย จากจริงๆทั้งหมดทุกหลักจะมีอยู่9ตัวอาจารย์ลดเหลือ5ตัว506 404นะเรียบร้อยเลยรางวัลที่1แต่มันกว้างไป เอาแคบๆมาตรงนี้ที่อะไรคืออะไร04 40 40 440เนี่ย คราวนี้เราจะพูดถึงหน่วยบนแล้วกันนะนี่ที่ทำเข้า404ถอดรหัส สูตรย่อย เดี๋ยววันใกล้ๆวันที่16พฤศจิกายนเราค่อยมาสรุปแบบนี้อีกนะ อดใจสักครู่กำลังทำเรียบเรียงอยู่เราต้องไปดูสูตรเก่าก่อนดินะ ไอ้นี่คือสูตรหน่วยบนที่ได้มาเมื่อกี้เนี่ยอะไรนะ046 4เข้าตำแหน่งหน่วยบนใช่ไหมเนี่ยคำนวณได้046คำนวณได้ยังไงมายังไงนะ1ดาวด้วยนะเนี่ย7งวดสถิติ ปักหลักหน่วยบน ใช้หลักแสนบวกหน่วยล่าง2หลักแสนบวกหน่วยล่างบวก042คงที่2บวก8เป็น10บวก0ได้0 0บวก4ได้4 4บวก2ได้6 046ออก404 4เข้าตำแหน่งหน่วยบนถูกต้อง1พฤศจิกายนผ่านพ้นไปถูกต้อง เป็นสูตรเก่าเล่าใหม่เลยนะต่อไปก็จะขึ้นไปละ2ดาวแล้ว อยู่กับเรา2งวดแล้ว เอาละถูกมา2งวดแล้ว นะแต่สถิติโดยรวมมัน8งวด นะ เราเอามาตอนมัน6งวด นะใช้หลักแสน บวกหลักหน่วยล่าง แล้วไปบวก042คงที่ เท่านี้แหละครับเดี๋ยวจะย้อนดูสถิติแผ่นเดิมให้ นี่แผ่นเดิม16 ตุลาคมเนี่ยเราใช้หลักแสนบวกหน่วยล่างนะสูตรเดิมนี่แหละแสนบวกหน่วยล่างบวก042คงที่นะ16 กรกฎาคมใช่ไหม16 กรกฎาคม1 กรกฎาคมเฟ้นหา16 กรกฎาคมนะ หลักแสนบวกหน่วยล่างบวก042คงที่นี่เลข6เข้าตำแหน่งหน่วยบน 6 1เข้าหน่วยบน391ในวันที่1สิงหานะ1เข้าหน่วยบนอีก811นะ ต่อมา7เข้าหน่วยบน997มี971อะไรแถวเนี้ยวนๆกันอยู่ตรงนี้แหละครับ3เข้าหน่วยบน083 3เข้าหน่วยบน893 1เข้าหน่วยบน051นะนี่16ตุลาคม011เลข1เราทำเข้ามาแล้วนะเลข1เข้าหน่วยบน051หลังจากนั้นไม่พอ4มาเข้าหน่วยบน นะ0404หน่วยบนเรียบร้อยนี่นะครับทีนี้เราจะเดินหน้าต่อเนื่องไปในวันที่16พฤศจิกายนที่จะถึงนะ หลักแสนเลข5บวกหน่วยล่างเลข0 5บวก0ได้5เดินหน้า0ก็ได้เลข5เอ๊งวดนี้จะมี ตอง5ละมั้ง เลขเบิ้ลนะไม่แน่นะ รู้สึกอย่างนั้นนะเพราะว่ารู้สึกว่าหลัก10บนหลักร้อยบนจะมีเลข5หมดเลยนะ หน่วยบนก็มีเลข5รู้สึกจะ555เลยไหมเนี่ย5บวก4เป็น9หรือไม่ก็5995นี่นะ9บวก1เป็น11ได้เลข1เอ๊ะทำไมสูตรเป็นอย่างนี้นะ แต่เราบังคับสูตรไม่ได้นะคำนวณได้ไงก็อย่างนั้นเป็นไม่ได้เปลี่ยนสูตรนะเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่อยู่กับเรามา2ดาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวไปดูสรุปนะสรุป3สูตรว่าจะเป็นยังไง นะได้เลข5เลข9เลข1รอผลลองดูนะครับ เอาเดี๋ยวเนี่ยอดใจไม่ได้นะจะทำคลิปสรุปแบบเนี้ยอีกสักวัน2วันนะ ตอนนี้ทำเสร็จเลยแล้วเรียบร้อยแล้วแหละนะ อีกสัก2วันนะเดี๋ยวไปดูกันนะรออดใจเราสักครู่เดี๋ยวอาจารย์จะรวบรวมสรุป3สูตรนี้นะว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สำหรับหน่วยบนเราได้เป็นเลข591นะรอผล พบกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย